สานแสนเมืองน้อยลูกเฉพาะมเหศักดิ์ครับสิบห้ามกราคมศึกเพชรยินดีพบกับเขียวมรกตไพรอนันต์พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ กางเกงสีน้ำเงินครับมวยที่ฟอร์มสดเหลือหลายครับเขียวมรกตไพรอนันต์นะครับน็อกใครต่อใครมากราวรูดเลยครับ วันนี้ก็มาเจอกับแซมซั่นอีสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์คนนี้นะครับ เขียวมรกตนั้นสูงกว่าเก้าเซนติเมตรครับสูงกว่าใหญ่กว่าแล้วก็สดเหลือหลายครับมวยเข่าหนักหมัดดีนี่เชนาวครับผู้จัดศึกคราวนี้กรรมการอุดมดีกระจ่างซับมือว่าชกได้ มวยคู่นี้ชกกันมาสามไฟต์แล้วครับปรากฏว่าสมัยที่น้ำหนักตัวทั้งคู่ยังเป็นร้อยปอนด์อยู่นะครับปรากฏว่าแสนเมืองน้อยนั้นชนะทุกครั้ง นี่มาถึงน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับโตขึ้นมาแล้วมาพบกันเป็นไฟต์ที่สี่ มาพบกันในวันที่เขียวมรกตกำลังแรงจัดครับน็อกใครต่อใครมาอุตลุดหมด แล้วก็มาพบกับแซมซั่นอีสาน ขึ้นมาผู้ชมให้แซมซั่นได้เปรียบ เจ็ดสี่ ครับนี่คุณเปเล่ครับหัวหน้าคณะและผู้จัดการของแซมซั่นนี่เป็นเศรษฐีร่วมกันแล้วคู่นี้แซมซั่นนี่แต่ละไฟต์นี่สองแสนขึ้นทั้งนั้นครับสองแสนสาม สองแสนสอง สองแสนสี่แล้วแต่ว่าเจอกับใครเขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่ง และตอนนี้เงินเก็บของแซมซั่นนี่แม่ เด็กอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ เรียนหนังสือจบป หก แต่ว่าขณะนี้ครับมีเงินเก็บล้านกว่าแล้วนะครับ ตัวเลขในธนาคารนั้นโชว์ได้เลยสำหรับแซมซั่น ก็ดูชั้นดูเชิงก่อนถีบสักทีหนึ่งเขียวมรกตหนาวแล้วครับต้องระวังครับมวยเขียวมรกตนั้นมวยเข่าอาชีพแต่พักหลังนี้หมัดดีแล้วก็แหมร่างกายนี่สดเหลือเกิน มวยพอ น็อกใครต่อใครมาเยอะแล้วนี่แหมเห็นช้างตัวเท่าหมูแล้วครับ แต่ว่าใครเจอกับแซมซั่นนี่ก็แหม จะคิดจะทำอะไรก็ตามแต่จะออกอาวุธนี่ต้องคิดกันสิบห้าตลบก่อนครับ แซมซั่นอีสานแหมฉายานี้นี่ แรกเจอก็ยังชิดซ้ายหรือว่าเลขพี่นะครับอย่างนั้น วางแข้ง เขี่ยๆกันก่อนครับเอาพอถึงโอ้โหลูกนี้ไม่เขี่ยแล้วครับอัปคัตหมดยกพอดี ก็ยังไม่มีอะไรกันมากครับวิชิตไพรนั้นครับฉลามขาว บอกว่าให้เขาเอามาก่อนหมายว่าให้เขาออกอาวุธก่อนเราค่อยเอาครับวิชิตลูกบางปะสร้อยอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยนะครับคุณเปเล่ให้ดันเข้าไว้ให้ดันเข้าไว้อย่าให้เขาดันเข้ามา มวยของเรานั้นต้องเดินอย่าให้เขาแย่งเดินถ้าแย่งเดินแล้วเราชกไม่เป็น ยกที่สองครับ หุ้นก็ยังเหมือนเดิมครับเจ็ดสี่กางเกงสีแดงได้เปรียบนะครับ แม้วันนี้สวมกางเกงโอเวสครับ เป็นกางเกงยอดฮิตของนักมวย สมัยนี้ครับถ้าใส่กางเกงโอเวสนี่ถือว่าเกรดดี ขึ้นชั้นอะไรทำนองนั้น ดันเอาไว้ครับแซมซั่นเขี่ยข้างล่างอีกแล้วครับเอาครับตั้งคนตั้งเขี่ยคุณเขี่ยผมได้ยังไงคนเดียวผมต้องเขี่ยคุณบ้างเขียวมรกตแทงแล้วครับ ข่าวแว่วว่าครับก่อนชกนั่นเขียวมรกตนี่ทำการบ้านมาเนียบเลยครับวิชิตไพรอนันต์ในติวเตอร์ กวดเข้มมาเลยครับว่าเจอกับแซมซั่นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ดูครับว่าเขากวดเข้มกันมาแบบไหนเขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่งไม่ไม่รุนแรงครับยับเอาไว้ สูงกว่าเก้าเซนติเมตรครับนี่แหละครับแทง ยื่นยับ แซมซั่นอัปเปอร์คัตยังไม่เข้าแลกหมัดเลยครับ เขียวมรกตนั้นเป็นมวยที่อ้าวครับเขี่ยล่างดื้อด้วยนะครับคุณทำอะไรอย่างยังไงมาผมจะตอบโต้ไปอย่างนั้นคุณเขี่ยข้างล่างผมเขี่ยตามคุณต่อยผมต่อยด้วย ว่าเขียวมรกตก้มหน้าซ่อนคางไว้ที่หน้าอกเลยครับ ก้มหน้าไม่ให้โอ้ยแหมอัปเปอร์คัตเลยพอเห็นเขาก้มหน้า แทงไม่เข้าแทงคืนนี่ครับคุณทำอะไรมาผมคืนอย่างนั้นจิ้มอีกทีหนึ่ง ยืนยับรบกวนเอาไว้ ตุยท้อโอ้โหฮุกอีกทีหนึ่งแซมซั่นถ้าเมื่อไหร่แซมซั่นยึกยักแสดงว่าเริ่มจะเจ็บแล้วเจ็บแล้วโกรธด้วยครับ ว้าวแทงไม่ถึง แทงไม่ถึง ดูเหมือนว่าวันนี้จะมาแทงครับ ค้ำแล้วแทงค้ำแล้วแทงยาวกว่าครับ วางแข้งยังไม่แรงเอาครับวางแข้งสู้ตุยทองผมต่อยด้วย ถีบสักทีหนึ่ง อัปเปอร์คัตยังไม่เข้าแทงไม่ถึงจิ้มหมัดอัปเปอร์คัต วางแข้งไม่โดน ยกบังเอาไว้ คืนยับโดนถีบยังไม่หนักหนาสาหัสครับ แทงแล้ว ต้องระวังครับมวยเข่าอาชีพเลยนะครับเข่าแหลมอีกต่างหาก ฟันศอกไม่เข้า วางแข้งยกบังจิ้มมาเฉยๆจิ้มแทงเอาครับมาทีสองอย่างครับดูโอ้โหลูกนี้แหลมแล้ว เขียวมรกต ว่ามวย ผ่านแซมซั่นไปได้นี่เศรษฐีเลยนะครับโอ้โห จิ้มหมัดอัปเปอร์คัตนี่แหละครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดต้องถอยแซมซั่นต้องถอย คุณตีบ้านบึงครับกองเชียร์เขียวมรกตยกมือเลยครับจิ้มหมัด หมดยกพอดี เป็นภาพช้าครับดู จิ้มหมัดจิ้มสู้ครับเขียวมรกตจิ้มแล้วแทงอีกต่างหาก แกเข่าแหลมครับแล้วดูชุดนี้ของเขียวมรกตครับมาแบบมากับความเหี้ยมเลยครับดูครับกะเอาถึงชีวิตดูครับมาเป็นชุด แหมต้องถอยเลยครับวางแข้ง คุณวิชิตสอนครับ เอาละครับ ทางคุณเปเล่ก็มาสอนทางแซมซั่นอีสาน เศรษฐีร่วมกันครับห้าสิบห้าสิบครับคู่นี้นี่ค่าตัวสองแสนสองก็แบ่งคนละแสนหนึ่ง แบ่งแบบเนื้อๆเลยครับ ยกที่สามครับ ราคาเหลือแซมซั่น เป็นต่อนะครับจากเจ็ดสี่เหลือสามสองมาถึงยกที่สามท่านผู้ชมยากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้อะไรเกิดขึ้นและเกิดขึ้นกับใคร นี่คือคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์นี้ครับกางเกงสีแดงครับตัวเล็กกว่าได้เปรียบ สามสอง ครับจาก เจ็ดสี่ เพราะว่าเขียวมรกตเริ่มออกมารุนแรงแล้วแทงเข้าดูครับแทงแล้ว เอาละครับยาวกว่าสูงกว่าเก้าเซนติเมตรแซมซั่นเตะเป็นสกิดไปแล้วครับต้องชะเง้อเตะ ดูสิครับแทง แหลมลึกแทงโอ้ยแทงแหลมเหลือเกิน อือหือดูครับเตะเฉยๆดูสิครับแทงเอาอีกแล้ว อันตรายแล้วครับเข่าของเขียวมรกตทั้งยาวทั้งแหลมดูครับค้ำแล้วแทงทีอีกต่างหาก ลำบากใจแล้ว เตะก็ไม่เข้าท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับอะไรเกิดขึ้นมาแล้วครับมาเป็นชุด ดึงหลบหลุดทั้งหลบด้วยกันเอาแล้วครับจิ้มหมัดมาแล้วเป็นชุดนี่แหละครับมาแล้ว ขณะนี้ราคากลับมาเป็นเสมอแล้วครับเสมอไหนเสมอกันแล้ว นี่เลยครับบอกว่าเจอกับมวยตัวใหญ่ครับ รุนแรงอีกต่างหาก จากแซมซั่นนะครับกางเกงสีแดงได้เปรียบเจ็ดสี่ขณะนี้เหลือเสมอไหนเสมอกันอ้าวเอาแล้วครับฟันศอก วางแข้งท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตา เขียวมรกตนั้นน็อกใครต่อใครมากราวรูดแล้วชนแล้วครับ แหม่กองเชียร์แซมซั่นนี่สะบัดหน้าเลยครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับ แทงฮุกไม่เข้าจิ้มหมัดท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตามวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ แซมซั่นอีสานนั้นมวยร้อยเอ็ดอัปเปอร์คัต เขียวมรกตนั้นมวยระยอง ล็อก ขณะนี้ราคาเสมอไหนเสมอกันไถเอาแล้วครับเททิ้งไปแล้วทีหนึ่ง เอาแล้วครับคุณตีบ้านบึงสั่งเดินแล้วครับสั่งเขียวมรกตเดินอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาแทงอีกทีหนึ่งแซมซั่นต้องถอยยิงมาทิ้งเอาแล้วครับแลกมาแทงอีกทีหนึ่ง จิ้มหมัดลำตัวต่อยลำตัวแทงอีกทีหนึ่ง โอ้ยคู่นี้จบลงที่ยกนี้เอาแล้วครับเขียวมรกตทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่แล้วครับโยกแล้วโยกและคลึงแซมซั่นไหวไม่ไหวฟันศอกไม่ไหวแล้วจิ้มหมัดแกว่งเอาแล้วครับเตี้ยแล้วครับแปะแกว่งแล้วแกว่งแล้วอีกชุดหนึ่ง ไม่ไหวครับเขียวมรกต โอ้โหโดนฮุกซ้ายเข้ากรามครับแล้วเมาครับกรรมการอุดมนับเจ็ด แปดแหมแซมซั่นนาทีทองแกดีซะด้วยครับต่อยลำตัวขึ้นบนสลับโอ้โหไปเลยครับไม่นับเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์ครับ กองเชียร์ยิ้มได้ครับแถวนี้แหมเมื่อกี้ยังส่ายหน้าอยู่เลยแซมซั่นไปขอโทษขอโพย ขอโทษวิชิตไกรนันท์อีกคนหนึ่ง โอ้โหแซมซั่นยิ้มเลยครับ ดูครับมวยไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับโดนเข้าจุดโฟกัสพอดีครับฮุกซ้ายสังเกตนะครับฮุกซ้ายลูกนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นโดนอีก สามหมัดครับ ไปเลยครับ แกว่งเลยครับมาแซมซั่นจะตามเลยครับลุกขึ้นมาแล้วโลกหมุนครับ ยืนไม่ติด แต่ว่าด้วยแหมสัญชาตญาณนักสู้ครับพยักหน้าบอกว่าไหวไหวแล้วแซมซั่นในนาทีทองแกไม่พลาดดูนะครับแกต่อยท้องก่อนรู้ว่าคู่ต่อสู้จะปิดบนแกต่อยท้องให้เปิดล่างครับ ท้องก่อนครับท้องขึ้นบนแล้วอัปเปอร์คัตเรียบร้อยเลยครับ เทคนิคอลน็อกเอาท์ในยกที่